โอเคครับ วันนี้ก็มีเครื่องเซิร์ฟเวอร์มาแนะนำกันนะครับผม โดยเครื่องนี้นะครับบอกได้เลยว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆกันนะครับ โดยตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวของ เอช พี แอล ดี แอล ห้าหกศูนย์ Gen สิบ นะครับ โดยองค์ประกอบโดยรวมของตัวเครื่องนี้นะครับก็จะเป็นแบบว่าเรียบง่ายใช้งานง่ายเลยนะครับ โดยด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นตัวของช่องใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับ ตรงนี้จะมีไฟบอกสถานะด้วยนะครับ มาดูทางด้านหลังกันนะครับ ก็จะมีเป็นช่องต่อจอ วี จี เอ ช่องสายแลนแล้วก็ช่อง ไอ แอล โอ นะครับ พวกช่องการเชื่อมต่อต่างๆ ก็ดูง่ายนะครับ ตรงนี้เชื่อมต่อได้ง่ายไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ และเครื่องนี้ก็ใช้เป็น power supply หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ สอง ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคต่างๆกันใน ไอ แอล โอ กันนะครับ โดยเครื่องนี้ก็สามารถเชื่อมต่อผ่านทาง ไอ แอล โอ ห้า ได้นะครับ เราสามารถที่จะเข้ามาเช็คสถานะต่างๆของตัวเครื่อง หรือว่าจะมาสั่ง reboot reset อะไรก็ได้นะครับในนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ซี พี ยู กันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Intel Xeon Gold นะครับ ห้าสองหนึ่งเจ็ด ตรงนี้ใส่มาเป็น ซี พี ยู สี่ ตัวนะครับ ต่อมาในส่วนของ Memory นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว สิบหก กิก สี่ ตัวเลยนะครับ เป็น หกสิบสี่ กิกนะครับตรงนี้ มาดูในส่วนของ Storage กันบ้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัว Hard Disk ขนาด หกร้อย กิก สอง ตัวเลยนะครับ ความจุตรงนี้บอกได้เลยว่าแน่นๆเลยนะครับผม ในส่วนของโปรแกรม ไอ แอล โอ ห้า นี่ครับ เราสามารถที่จะควบคุมเครื่องเซิร์ฟเวอร์ผ่านเจ้าตัวรีโมทตรงนี้ได้เลยนะครับ จะกดไปยังหน้าเดสก์ท็อปหรือว่าเข้าอะไรในส่วนของเดสก์ท็อปของเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับตรงนี้ ตรงนี้ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะครับผม และนี่ก็เป็นทั้งหมดของเจ้าเครื่องนี้นะครับผม เจ้าตัว ดี แอล ห้าหกศูนย์ Gen สิบ นะครับ หากใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ